อะไรเอ่ยหุย พดด้วงพดด้วง พดด้วงอีกแล้วครับ ช้างครับช้าง สลึงช้างครับอยุธยาครับ นี่ฮะ
อ้าวอ้าว
มันไม่มีหัวแล้ว
โอ้ใหญ่มาก
หนึ่งอัดนะ นี่รัชกาลที่ห้าชัดเจน
Wow!
เฮ้ยพดด้วงพดด้วง
เอาแค่เพียงสั่น
พดด้วงช่วงช่วงหู
อีลีน่ะ
เออ
เป็นอะไรคะโอ้ กระพวนใช่ไหมคะ
Wow!
ไส้เดือนก็มา
วิ เขียวพี่ดาเขียว
อู้ เดี๋ยวของดีของดี รัชกาลที่ห้านะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพนะครับพบกับผมเบลปีนัทและ โอ้ศึก
นนท์เพชรบุรีครับ
นนท์เพชรบุรีครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีครับวันนี้พี่นนท์ก็พาเข้าหมายนะครับซึ่งเป็นหมายรับรับไหมพี่
รับ
รับแขกรับแขก
รับแขก
รับแขกนะครับซึ่งวันนี้ก็เราเรามีใครมาเดินกันบ้างครับวันนี้
วันนี้มาได้รับเกียรติจากราชาป๊อกแห่งเพชรบุรีครับ นู่นนำหน้าไปแล้ว
ใครครับใคร
นะอัตพลคน
คนแผ่นดินครับแล้วก็
คนแผ่นดิน แล้วก็ธิดาของเรา
นะครับ
เพียงฟ้าน้ำดื่มเพียงฟ้า
อ๋อครับแล้วก็
แล้วก็
เนี่ยนะ
ทีมงาน
อ๋อทีมงานกำลังทยอยตามกันมาเรื่อยๆนะครับ
วันนี้น่าจะประมาณสักสามสิบชีวิตครับ
โอ้สามสิบชีวิตเลยเหรอ
<laughs>
ครับหมายนี้ก็ส่วนมากเป็นอะไรพี่ที่เจอ
อ่าจะเป็นตังหูตะกัวนะแต่
อ๋อต่างหูตะกั่วแต่ไม่รู้ยุคนะไม่รู้ยุค
อ่า ไม่ไม่รู้ไม่รู้
อาจจะเป็นยุคปัจจุบันก็ได้หรือยุคโบราณไหม
ใช่อาจ ไม่ไม่ไม่โบราณหรอก เพราะว่าน่าจะเป็นของเด็กมาเล่นๆในทุ่งนาแล้วก็
อ๋อ
ทำหล่นไว้ก็
อาจจะเป็นต้มหูของเด็กเล่นเป็นตะกั่วหล่อขึ้นมาเป็นตะกั่วใช่ไหม
ใช่ใช่น่าน่าน่าจะทรงนั้น
อ๋อ น่าจะทรงทันนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าผมพี่นนท์และทีมงานนะครับจะได้สมบัติหรือของมีค่าหรือเปล่าครับโอเคครับผมไปลุ้นกันเลย ไป
ไป
มันต้องอาศัยบารมีพี่นนท์แล้วขอป๊อกหน่อยนะพี่
ไป ผมอยากให้ ป๊อกครับ
เห็นนี่เลย
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นนะ เห็น ครับมาลุ้นชิ้นแรกครับประเดิมครับวันนี้ ใกล้จะถึงแล้ว ดินจะค่อนข้างเค็มด้วยนะตรงนี้ ลั่นเลยนะเครื่อง อีกนิดอีกนิด อืม หลุมแรกครับ ลึกนิดนึงฮะลึกนิดนึง อ่า เป็นอะไรเอ่ยมาลุ้นกันนะครับ ดินทางนี้ค่อนข้างเหนียวนะ อืมเป็นเหรียญบาททับตาแผ่นดินนะปีศูนย์ห้า นี่ นี่ครับ โอเคครับประเดิมชิ้นแรกวันนี้ก็ สวยงามครับสวยงาม โอเคครับไป อ่าครับ เปิดเช็คหน่อยหนึ่งฮะ ดินค่อนข้างเหนียวด้วยฝนตกเมื่อคืนนี้ เช็คก่อน อีกนิดนึงอีกนิดนึง นะฮะ
จิ้วบักจกบ่ ติดจิ้วบักจกบ่
จอบมาหรือเปล่าเนี่ย จริงด้วยติดจอบจริงด้วย ติดอยู่จอบเมื่อกี้ฮะ เหรียญอะไรเอ่ย ดูไม่ออกเลยฮะ โอ้ เป็นเหรียญอัดครับหนึ่งอัดครับ เหรียญรัชกาลที่ห้านะหนึ่งอัด แต่สภาพค่อนข้างยับเยินนิดนึง หนึ่งอัดนะ นี่รัชกาลที่ห้าชัดเจน นะนี่ แต่ว่า แหล่งนี้ครับเหรียญแรกที่เราเจอเป็นเหรียญรอเก้านะนี่เป็นเหรียญรอห้านะครับนี่
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรด้วง
อีหลีจ้ะ มีตุ่ม
เฮ้ยโพด้วงโพด้วง
เอาคือเป็นจั่งซั้น
โพด้วงเชื่อมเชื่อมหู
อีหลีน่ะ
เออ
เฮ้ย
ดูตากันนะตาเลย
แท้บ่
แท้แท้ ตาอุณาโลมครับรัชกาลที่หนึ่งนะ โอ้นี่มีเชื่อมหูไว้
สาธุเลยเบเจ้า
ตาอุณาโลมนะครับนี่ รัชกาลที่หนึ่งนะ เละนะนี่เละ มาละ กระดิ่งครับกระดิ่ง ว้าว น่าเป็นกระดิ่งวัวนะ
ใช่ผู้ใดเป็นเจ้าของแสดงตัว <laughs> ถามด้วยสามตัวนั้น
เป็นวัวที่เลี้ยงอยู่นี่ฮะกระดิ่ง <laughs> กระดิ่งทองเหลืองเลย
ฮ้อน
กระดิ่งวัวครับ
เจอแล้วครับทรัพย์ชิ้นใหญ่
<laughs> กำไรโบราณ
กำไร แดงเลยครับกำไร แบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวก็เก็บครับ
สาวสวยในกลุ่มของเราได้อะไรกันคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ สาวสวยในกลุ่ม สาวสวยคนเดียว
น่าจะเป็นฝาเปล่าข้างทาง ถูกต้อง เก็บไว้ที่เดิมนะ เอา
เดี๋ยวรอบหน้าก็มาขุดเดิมที่เดิม
ทายสิ
โอ้โห
ทำไมหมาฝ่าจังเลยอะ
พี่ดาได้อะไร เอ้า เอ้าเอ้า
แหวน
เอ้า เอ้า
มันไม่มีหัวแล้ว
โอ้ใหญ่มาก แหวนผู้ชายไหมคะพี่ดา
หัก หัก มาเอาทางเลย ลุกไม่ขึ้น <laughs> ค่าฝากับค่าแหวนทองมันจะผีกันเนอะ <laughs>
แหวนค่ะ งานนี้ต้องแหวนแล้ว
แต่เสียงแต่เสียงมัน
<laughs>
เสียงมันไม่ค่อยถึงประสงค์เลยอะ โอ้ เสียงเหล็กก็มาแล้วอ่ะ หมดติดกันหมด เสียงปลำปลำ ใช่ขยะจริงด้วยแหละ อย่าถ่ายทำนะอายเขา เจอแต่ละอัน
เครื่องผมลั่นมัน
เสียงดีแต่ทำไมถึงมัน รัวขนาดเนี้ย
ไม่ลั่นก็ฟอยไปเลย
มันนี่คลักที่เป่งเลย
เหรียญค่ะพี่
เหรอ
เนี่ยค่ะ หายแล้ว
เอ๊ะแล้วทำไมถึงเสียงปัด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 อะ
มันตั้งอยู่หรือเปล่าคะพี่ดา มดเดา
ตายแล้วพี่ยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย วันหานี้ได้แต่เหรียญ เก็บก่อน
<laughs> เชิญเลยก็ได้ค่ะ มาไม่ทันพี่ เป็นอะไรคะ โอ้ กระพวนใช่ไหมคะ ค่ะ
อ้าวแตก
<laughs>
เดี๋ยวได้ใส่น้อย
น้ำมันเต็มหลุมมาก ใส่เดือนก็มา
วิ เขียวพี่ดาเขียว
เออ
<laughs> สอง
เสียงเธอนี่ช่างเพลิดพริ้งเหลือเกินนะ
หัวเหรอคะ
ลูกปืน
อ๋อ
ลึกนิดนึงฮะเกินคืบแน่นอนตรงนี้ จากประสบการณ์แปดสิบปีนะฮะ ประมาณคืบกว่าฮะเดี๋ยวเช็คอีกที อ่า อีกนิดอีกนิด เรากันนะครับจะเป็นอะไร อ้าว ติดนี่กันนะ
เฮ้ย
อู้ เขียวครับสำริดอ๋อไม่ใช่
เนี่ย
หัวกระสุนปืน
ไปเขียวตัว มันจะกลมมาด้วยนะ
มันจะไม่ลึกนะตรงนี้ ว้าว เดี๋ยวสกิดแล้วสกิดเป้าสกิดเจอแล้ว
นั่นเด้
อะไร
เหรียญขึ้นไปแล้ว
ไหน
ข้างบน ออกจากขี้ดินเลยเมื่อกี้นี่อยู่แถวกุ้มๆนี่ละ เคลียร์ดินออกได้ไหม นั่นแม่เห็นไหมเห็นไหมขี้ดินไหม ฮะฮะ นี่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  นี่
โอ้ ไม่เห็น เหรียญอะไรเอ่ย โอ้โห
เหรียญโบราณ
เนี่ย นี่ดูเสด็จ ดูยากมาก
ไปล่างค่อยขึ้นรูปได้ดอก <laughs> ล่างแล้วสิออกบ่นะ
โอ้โหยากนะเนี่ย เอาดู เอฟ ซี ช่วยดูครับเหรียญอะไรนะ ปวดตาเลยผม
ผู้รู้ผู้รู้
เหรียญอะไรคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยครับอีกฝั่งนึงนะ
ขอผู้รู้ นะคะ
โอ้ ก็เป็นที่เด็ดแน่ๆฮะ จากประสบการณ์หกสิบสองปี เสียงกึบเมื่อกี้
ขึ้นลดลงว่ะ
โดนด้วย
ตอนนั้นคือแปดสิบปี
ขึ้นมาแล้ว
เหรียญ
เฮ้ย อือ
ปัจจุบันแน่เลย
เหรียญห้าครับเหรียญห้าบาทปัจจุบัน มีสิทธิ์เป็นเหรียญรอห้านะครับคาดว่า นี่จากการประเมินเบื้องต้นนะฮะ มาดูครับผมจะแม่นไหม แม่นหรือมั่วนะ มาลุ้นกันนะฮะ คำนวณระยะนะก่อนแทง โอ้โหดินอย่างแน่นข้างล่าง โอ้ยังไม่ถึงอ่ะ อื้อสะ นี่ครับ เหรียญอะไรเอ่ย โอ้โหดูไม่ออกเลย นะ ดูทรงเหรียญดูลายนะ เหรียญอัด หนึ่งอัดนะเราห้านะครับรัชกาลที่ห้าบีแบกอาจจะโดนรถไถนะ นี่ งอเลยนะครับ โอเคครับ เลย เละมากตรงนี้ อะไรเอ่ยโอ้น้ำเริ่มซึมบ่อแล้วตอนนี้ รู้สึกกินโดน ระดับตรงนี้แล้ว โอ้ยไม่ได้เปิดเครื่อง ลึกอยู่นี่ น้ำก็เริ่มซึมบ่อแล้วเนี่ย ยังไม่เปิดเครื่องอีกแล้วโอ้ อะไรกัน มีระยะเลยหัวเขาเลย อู้ เดี๋ยวของดีของดี นี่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  โสรถอันเฟืองโสรถอันเฟือง นี่รัชกาลที่ห้านะครับโอ้เสี่ยวอันเฟือง ขออภัยขออภัย นี่ เสี่ยวอันเฟืองนะครับ นี่ ของรัชกาลที่ห้านะฮะ เยี่ยมเลยครับ โอ้โห กูด ฮ่าฮ่าฮ่า หวานเจี๊ยบอีกแล้วครับผม น่าจะใกล้ถึงแล้ว เหตุที่ต้องใช้มีดแทงเนี่ยเพราะว่าบางทีเราเอาจอบสับเลยนะอาจจะโดนของแตกหักเสียหายได้นะ นี่ครับ อุ้ยสตังรูครับ นี่สตังรูทองแดงฮะ เดี๋ยวดูอีกฝั่งนะ สนิมค่อนข้างเขลือนะ บางท่านอาจจะมองเป็น แหวนรองน็อตนะไม่ใช่นะครับดูฝั่งนี้มีลายกงจักรชัดเจน ซูมดูเห็นไหม โฟกัส เนี่ยโอเคครับ นี่สตรสตังรูนะฮะ <laughs> โอ้ อุซา เอลซ่า เนี่ยเรามีพิตตี้นะฮะ พิตตี้กลางร่มให้ด้วยนะ เออแคดดี้แคดดี้ไม่ใช่พิตตี้ ขึ้นมาละ นี่เวียนก้อนนี้ ไหนอะ โอ้โหอ้าว อะไรเอ่ยหุย ด้วงพอด้วง
Wow!
พอด้วงอีกแล้วครับ นี่ ตาอะไรเดี๋ยวนะ
ไปล้างน้ำเนี่ย
ช้างครับช้าง สลึงช้างครับอยุธยาครับ นี่ฮะ เป็นพระด้วงสลึงช้างนะ นี่ ยุคอยุธยาครับนี่ <laughs> อีกแล้วครับท่าน อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย มันจะเป็นเหรียญบาทเก่านะเหมือนจะนะเหมือนจะ นี่คือการประเมินเบื้องต้นนะ ใช่ไหม โอ้ เหรียญบาทครุฑนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะนี่ เหรียญบาทครุฑนะ ครุฑชัดเจน ของรัชกาลที่เก้านะครับ เดี๋ยวก็มาสรุปผลงานนะครับในวันนี้แต่ตอนนี้พี่ๆก็กำลังเดินกันอยู่นะครับเดี๋ยวเอาเฉพาะผลงานของผมก่อนนะครับนี่ครับ ผลงานก็จะเป็นเหรียญสัดส่วนมากนะครับเหรียญ เหรียญครุฑเหรียญเก่านะแล้วก็ นี่เหรียญเสี้ยวอันเฟืองฮะของรัชกาลที่ห้า แล้วก็ พระด้วงครับ อุณาโลมรัชกาลที่หนึ่งแต่ว่ามีเชื่อมนะครับเชื่อมหู นี่เชื่อมหูนะฮะ แล้วก็พดด้วงช้าง สลึงช้างครับอยุธยานี่ ผลงานถือว่าโอเคครับเจ๋วมากเลยนะวันนี้นะครับ ถือว่าดีมากฮะแหล่งดีหมายดีนะครับ นะครับหากท่านผู้ชมนะสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน คิว อาร์ โค้ดไลน์ที่มุมนี้ นี่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ